นิทานเรื่องไออุ่นรักสัตว์ วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ ไออุ่นตื่นแต่เช้า รีบอาบน้ำแต่งตัว และทานอาหารเช้าก่อนไปโรงเรียน โรงเรียนของไออุ่นอยู่ไม่ไกลจากบ้านนัก ไออุ่นเดินไปโรงเรียนทุกๆเช้าพร้อมกับน้องต้นกล้า
ไออุ่นไออุ่นเรามาแล้วเสร็จหรือยัง
เสียงต้นกล้าตะโกนเรียกอยู่ที่หน้าบ้าน ไออุ่นรีบวิ่งออกมาจากบ้านด้วยความเร่งรีบ ทั้งสองรีบเดินทางไปโรงเรียน เมื่อมาถึงโรงเรียน เด็กๆต่างพากันมาวิ่งเล่นที่สนามตอนเช้า เพื่อรอเข้าแถวเคารพธงชาติ ไออุ่นและต้นกล้าวิ่งเล่นกันจนรู้สึกเหนื่อย จึงไปนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ ทันใดนั้นเอง ลูกแมวน้อยเดินเข้ามาเลียเข้าที่ขาของไออุ่น ไออุ่นไม่พอใจ ใช้เท้าเตะเข้าที่ลูกแมวอย่างแรง
นี่เจ้าเหมียว ดูสิ ขาของฉันเปื้อนหมดแล้ว
ตัวลูกแมวกระเด็นเข้ากระแทกกับพื้นอย่างแรง ลูกแมวน้อยได้รับบาดเจ็บ นอนนิ่งไม่ขยับตัววิ่งหนีไปไหนเลย ไออุ่นหัวเราะด้วยความชอบใจ
ฮ่า ดูสิ ต้นกล้า ฉันเตะลูกแมวตัวนั้นนอนนิ่งไปเลย
ต้นกล้าจึงพูดขึ้นว่า
ทำแบบนี้ไม่ได้นะไออุ่น
ต้นกล้าตกใจมาก รีบวิ่งไปหาคุณครู
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับคุณครู
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะต้นกล้า
ลูกแมวโดนไออุ่นเตะครับคุณครู
หลังจากนั้นต้นกล้ารีบพาคุณครูวิ่งไปดูลูกแมวทันที เมื่อมาถึงก็พบกับไออุ่นยืนมองลูกแมวที่ได้รับบาดเจ็บ คุณครูจึงถามไออุ่นว่า
เกิดอะไรขึ้นครับไออุ่น ทำไมเจ้าแมวเหมียวถึงได้รับบาดเจ็บ
ไออุ่นจึงได้ตอบคุณครูว่า
ก็เจ้าแมวมาเลียขาของไออุ่น ทำให้ขาของไออุ่นเปื้อนหมดเลยครับ
คุณครูจึงได้บอกว่า
โถไออุ่น เจ้าแมวเหมียวคงไม่ได้ตั้งใจ ครูคิดว่ามันคือการแสดงความรักของเจ้าเหมียวน่ะ แล้วการที่ขาของไออุ่นเปื้อน ไออุ่นก็สามารถไปล้างทำความสะอาดได้นะคะ
หลังจากที่ฟังครูพูดจบ ไออุ่นรู้สึกเสียใจ จึงร้องไห้ออกมา คุณครูจึงปลอบไออุ่นให้หยุดร้องไห้ว่า
ไม่เป็นไรนะจ๊ะไออุ่น ครูจะพาเจ้าแมวเหมียวไปหาคุณหมอ แต่ไออุ่นจะไม่รังแกสัตว์อีก ไออุ่นให้สัญญากับครูได้ไหมคะ เพราะสัตว์ทุกตัวก็มีชีวิตเหมือนพวกเรานั่นแหละ และเจ้าเหมียวก็ไม่อยากได้รับบาดเจ็บ เพราะเขาก็รู้สึกเหมือนพวกเรานั่นแหละ และเด็กดีจะไม่ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหานะคะ
จากนั้นไออุ่นได้ให้สัญญากับคุณครูว่า
ต่อไปนี้ไออุ่นจะไม่เตะเจ้าแมวเหมียวอีกแล้วครับ ไออุ่นสัญญาครับคุณครู
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถึงแม้ตัวเราจะเปื้อนแต่เรายังทำความสะอาดร่างกายได้โดยไม่ต้องใช้ความรุนแรงเลยนะคะ